จุรินทร์ลงนามร่วมรัฐมนตรีการค้าอังกฤษ ตั้งเป้า ฟื้นฟูตัวเลขทางการค้าที่ เจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ถกรัฐมนตรีการค้าอังกฤษที่ลอนดอน วางเป้าหมายผลักดันความร่วมมือ หก ด้าน พร้อมกำหนดเป้าหมายทางการค้า เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการร่วมด้านเศรษฐกิจและการค้าไทยสหราชอาณาจักร ระดับรัฐมนตรี ร่วมกับนางเพนนีมอร์ดอน รัฐมนตรีด้านนโยบายการค้ากระทรวงการค้าระหว่างประเทศ สหราชอาณาจักร ที่เซ็นทรัลฮอลล์เวสต์มินสเตอร์ กรุงลอนดอน ครอบคลุมความร่วมมือ หก ด้าน ได้แก่ด้านการเกษตร ด้านดิจิทัล ด้านอาหารและเครื่องดื่ม ด้านการลงทุน ด้านการค้า และด้านการเงิน โดยได้ข้อสรุปร่วมกัน ว่าจะร่วมผลักดันความร่วมมือทั้ง หก ด้านให้เป็นรูปธรรม กำหนดแผนปฏิบัติการให้ชัดเจน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย หลังจากมูลค่าการค้าระหว่างกันเมื่อปีที่แล้วลดลงเหลือ ห้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หายไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และการประชุมครั้งนี้จะเป็นการฟื้นตัวเลขความสัมพันธ์ทางการค้า ระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรต่อไปในอนาคต ตั้งเป้าให้กลับมาที่ เจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐเหมือนเดิม ให้ได้โดยเร็วที่สุด จากนั้นนายจุรินทร์ได้นำทีมเอกชนไทย เดินทางไปยังเมืองครอยดอน เพื่อเซ็น เอ็ม โอ ยู ขายของให้กับอังกฤษ สี่พันหกร้อย ล้านบาท มีทั้งไก่ ข้าวหอมมะลิ เครื่องปรุงรส และอาหารทะเลแปรรูป พร้อมอินฟลูเอนเซอร์ที่ห้างวิงยิป ชมการโปรโมทอาหารไทย การสาธิตการทำข้าวเหนียวมะม่วงแจกผู้ร่วมงาน ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีว่ามีรสชาติที่อร่อย โดยนายจุรินทร์คาดว่าจะสามารถผลักดันให้มีการนำเข้าสินค้าไทยของห้าง ขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก